ตอนนี้ถือว่าเป็นการแข่งว่าวนะครับ อยู่ในวงกลม เรียบร้อยครับ ครับ จุฬาสูตรเปิดช่อง 150 เซนติเมตรครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆ ท่าน สวัสดี FC สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับ ของวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ครับ ครับ มื้อนี้หนาวครับ หนาวแฮงครับ มื้อนี้ครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลจะมาเอาว่าวลงนะครับ หลังจากเอาไว้สอดแจ้งครับ เป็นตัวที่ 2 ที่ปล่อยไว้สอดแจ้งของฤดูกาล 2564 ครับ เป็นว่าวจุฬาสูตรเปิดช่อง 150 เซนติเมตรนะครับ สนูดังสอดแจ้งครับ เดี๋ยวตามมาเบิ่งครับ นี่ครับ หลังที่จากบ่าวเจ๋งปล่อยไว้ทั้งคืนครับ สนูดังสอดแจ้งครับ ลมค่อนข้างแฮงมากเลยครับเมื่อคืนครับ นิ่งมากเลยครับตัวนี้ สำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลแบ่งให้หลวงพ่อนะครับ ทางวัดบ้านดงยางครับ อำเภอเมือง อำเภอเขื่องในครับ จังหวัดอุบลครับ ไปเล่นครับ เพื่อร่วมกันสืบสานนะครับเนาะ พู้นครับ สองห้องของพี่น้องเพิ่นเฮียงกันสามโตเลยครับ โอ้ยครับ เรียงใกล้ๆ กันครับผม จุฬาของบ่าวเจ๋งครับ ตอนนี้ลมก็เริ่มถอยมาแล้วครับ จากลมบนก็จะมาเป็นลมล่างครับ พู้นครับตัวหนึ่งพี่น้องครับ สนูขาดบ่จักเบิ่งทรง เมื่อคืนดังเบิดคืนครับ พู้นครับ พี่น้องเพิ่นก็สอดแจ้งทั้งสามโตครับ สองห้องครับ นี่ครับ จุฬาสูตรเปิดช่องเมตร 50 สูตรนิ่งครับผม รอหลวงพ่อครับ เพิ่นขอมาครับ ครับ นี่เฮาก็มาฮอดสถานที่ที่ผูกว่าวไว้นะครับ ว่าวตัวนี้ค่อนข้างขึ้นสูงมากเลยครับ ขึ้นชันมากเลย มึงครับ ดันลมดีมากเลยครับ จุฬาสูตรเปิดช่องครับ สูตรแกะลายครับผม ครับ สนูดังลั่นสอดแจ้งครับ ด้วยการเฮ็ดสูตรถักเข้านะครับ ครับ คัน 135 เซนติเมตร 36 เซนติเมตรครับ ใส่ไหมเบอร์ ใส่ไนลอนแท้เบอร์ 15 ครับ ตาเรือใบเท่านั้นครับ ตัดออกเส้นหนึ่งครับ คายนี่มันจะได้หกเส้น ตัดออกเส้นหนึ่งจะเหลือห้าเส้นครับ สูตรนี้ใช้ได้ผลครับ ให้ชมกันแบบอิ่มหนำสำราญเลยครับ ครับ ของดีเมืองอุบลครับ ของดีเมืองอุบล บ่มีหมุนครับ บ่มีควง บ่มีเอียงครับ เป็นดีมากๆ เลยครับตัวนี้ ครับ นี่ครับ ว่าวพี่น้องเพิ่นกะทีเด็ดคือกันครับ สามตัวเฮียงกันเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ รู้สึกว่าตัวเหลืองอยู่ข้างล่างนี่สายธนูจะขาดนะครับ ขาดทั้งสามตัวครับ คิดว่า <laughs> นี่ครับ เบิ่งครับความสั้นของว่าวจุฬาครับ เบิ่งครับ ขึ้นผูกนี้นะครับ เห็นบ่ครับเชือก ประมาณ 180 องศาครับ ตอนนี้ลมก็เริ่มลงมาล่างแล้วครับ สะบัดหางดีมากเลยครับ สองห้อง ครับ ไผมักว่าวหางก็ใส่หางเทปยิปซัมนะครับ ข้างละเจ็ดม้วน ข้างละหกเจ็ดม้วน สะบัดดีมากเลย ตัวพุ้นน่าจะเป็นว่าวน้องเจมส์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งสิเอาลงแล้วนะครับ บาดนี้สิใช้วิธีการเอาไม้เกาะนะครับ นี่ครับไม้ครับ เกาะลง นี่ครับ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องครับ มือหนึ่งเอาไม้เกาะครับ พี่น้อง ตามมาเบิ่งครับ ครับ ตามมาเบิ่งครับผม โอ้ ลมแฮงครับ เอาไม้เกาะครับ เกาะลงไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็ดึงลงมาต่ำแล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 200 เมตรครับ มันก็ยังแฮงครับ เมื่อคืนนี้อยากเอียงไปฝั่งนั้นนะครับ กล้องบ่โฟกัสเลย ปรับอยู่สามรอบครับ เอียงไปฝั่งนั้นครับ ครับ ลอยลมดีมากเลยครับ นะครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งคนอุบลสิสาวว่าวจุฬาลงให้เบิ่งนะครับ ครับ ลุ้นกันครับว่าสิสาวจับเคราได้บ่นะครับเนาะ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เห็นกันไหมครับ สูงเลยครับ ลุ้นซอยบ่าวเจ๋งเนี่ยครับ สำหรับว่าวจุฬาตัวนี้นี่มันสิจับเคราได้บ่ครับ ลุ้นซอยกันเนี่ยครับ ทีเด็ดครับ ลั่นทั้งคืนครับผม ตอนนี้ถือว่าเป็นการแข่งว่าวนะครับ อยู่ในวงกลม เรียบร้อยครับ ครับ จุฬาสูตรเปิดช่อง 150 เซนติเมตรครับผม สอดแจ้งครับ ครับ เฮาก็ปล่อยไว้ทั้งคืนครับ สำหรับว่าวจุฬาครับ เคราบ่มีขาดครับ <laughs> แต่รู้สึกว่าฝั่งนี้สิอยากเข้าค่ายในจักหน่อยครับ นี่ครับ ไหมต้องตราเรือใบเท่านั้นนะครับ ตราเรือใบครับ ตัวนี้คัน 135 36 เซนติเมตรครับ ผมใส่ไหม แต่ก่อนใส่เบอร์ 12 ครับ 50 50 ครับ เสี่ยงขาดบ่ขาดเนี่ยครับ ก็เลยตัดปัญหาครับ มาใส่เคราใหญ่ครับ เบอร์ 15 ครับ คายออกเป็นเส้นน้อยๆ จะได้หกเส้น ตัดออกเส้นหนึ่งครับ นี่ครับ ตัดออกเส้นหนึ่งจะเหลือห้าเส้นครับ ดังทั้งคืนครับ เมื่อคืนผ่านลมมรสุมลมแฮงมาครับ ครับ ปีกว่าวครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แกะลายเล่นๆ ครับผม เพื่อให้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นครับ เฮ็ดให้หลวงพ่อเต็มที่ครับผม นี่ครับ สภาพงานว่าวผมนะครับ กะประมาณนี้นะครับ ครับ สอดแจ้งครับ โอเคครับ สำหรับไผเข้ามาแล้ว ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการถ่ายทำคลิปดีและคลิปต่อๆ ไปครับผม หวังว่าคลิปดีจะถูกอกโดนใจพี่น้องนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับมื้อหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ